สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกบ้านกันเองฟาร์ม ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาดึกดึกแล้ว พอดีเพิ่งถึงฟาร์ม เพิ่งถึงบ้านที่ราชบุรี เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำการส่องไข่กัน ไข่ราคาค่อนข้างดีช่วงนี้ เราก็จะทำการลุ้นไปด้วยกันเลยนะครับ มีไหมจ๊ะ ไม่มี ลุ้นชิบเป๋ง อุ๊ย เจเท่มี2ฟองแล้วครับ ระเบิดแน่ เพราะว่ามันทำท่าจะไข่มาหลายอาทิตย์แล้ว2ฟอง ไม่มีดูดิ แต่มันก็มีท่าทีจะไข่เห็นไหมครับทุกคน ไม่มี ลุ้นมาก ไม่มี ตกใจหน้าตัวเอง ไม่มี มาแล้ว2นะมาแล้ว2อันนี้คู่พาย ผ่านคู่พายมาหลายรอบแล้ว ไม่มี อันนี้ไม่น่าจะมีอยู่แล้ว ดูครับ ดุทุกกรง มีใช่ไหมตรงนี้มีไหม ลุ้นชิปเป้งเลย ไม่มี ตรงนี้กินแต่สีเขียวไม่กินสีส้มสีเหลือง ดุนะครับดุนะครับ ก็ต้องแง้มๆดุทุกกรงดูสิ ไม่มี ดุนะ แต่ไม่มี กรงนี้ก็ดุ ปูรังไว้แล้ว แต่ไม่มี ปิดทำการ โอ้โห โอ้โห เย้มาอีก3ฟอง เป็นไงล่ะครับผม ดูซิมีเชื้อเปล่า ฟองนี้น่าจะเพิ่งมา อ้าว มีเชื้อครับทุกคน มีเชื้อฟองหนึ่ง 5 ฟองแล้ว ได้เสีย นี่ก็ปูรังเก่งเหลือเกิน แต่ไม่มีไข่ โอ้โห อาหารเหลือทั้งที่ อันนี้น้องซันชาย ปุ๊บ ไม่มีอยู่แล้ว อันนี้คือ เมียผู้โดดเดี่ยว โอ้ยเชี่ยตกใจ โทษทีครับ โอ้โห ดู ไม่มี ไม่มี เราจะดูไปพร้อมๆกัน เฮ้ย อันนี้ไม่มีอะไรออกมา ออกไปแล้ว ปึ๊บ ไม่มี นี้ล่ะ มีไหมจ๊ะ ไม่มี โอ้โห ส่องกันนะดู อันนี้อยู่ตัวเดียวไม่มีแล้ว โอ้ย ดุ ดุ ดีแล้วที่ดุ โคลนหล่นเราก็ต้องเก็บโคลน ดูไหมจ๊ะดูหัวนะจ๊ะ